ครับ สวัสดีครับ จากช่องชัชชัยภูมิ ชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานี่แหละครับ วันนี้ผมจะพามาดู อ่า ไมตี้เอ็ก ปีสามสาม ไมตี้เอ็ก ปีสามสาม อืม นี่หน้าก็อยู่ประมาณนี้นะ คือราคานี้นะ ขี่เข้าไร่เข้าสวนนะ อ่า จะโอนหรือจะโอนได้นะ มีเล่มทะเบียนนะครับ โอนได้ มีเล่มทะเบียนแล้วไปคุยกับเจ้าของรถเอา เดี๋ยวจะให้ อ่า เดี๋ยวโทรมาเบอร์ผมก่อนนะ อันนี้ก็เปลี่ยนให้นะ เนี่ยตัวเนี้ย ปั๊ม เปลี่ยนให้จบ อืม ปิด ปิดก่อน ปิดก่อน อืม หม้อน้ำไม่รั่วนะ ไม่รั่ว เปิดเบิ้งก่อน เปิดเบิ้งก่อน นั่นนะเห็นบ่ น้ำไม่รั่ว ถ้ารั่วมันไม่มี เอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำถ่าย ถ่ายน้ำมัน เอ้ย ไม่ใช่ถ่ายน้ำมัน หม้อน้ำ เอาออกใหม่แล้วก็เอาเอาน้ำใหม่ใส่เข้าไป นี่ ภายในเครื่องก็ เอาถ่ายให้ดูก่อน นะ เอาละ ปึ๊บ อืม โอเค อ่า อ่า ดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ อ่า ล้อได้นะ ขับขี่ได้ เดี๋ยวมาต่อราคากันยังไงก็โทรมาก่อนนะ อ่า ไม่นานเดี๋ยวท่านรู้ราคาวันนี้แหละ กระบะเปิดปิดได้ปกตินะ นี่ นี่ ครับ อืม อืม อ่า ยางตัวนี้แต่มันจะเหลือเยอะด้วย อ่ะ สองด้านเนี้ย แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็สึกนิดหน่อยนะ ทางนี้ได้อยู่นะ อืม ฝั่ง ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ตามสภาพนี้นะ ไปดูดฝุ่นเอา ทำความสะอาดเอา เอาผ้าเช็ด แล้วก็ดูดฝุ่น เรามีทุนแค่นี้ เราก็ซื้อไปแค่นี้ อ่ะ ก็ไปขน อะไรอะ ทุกผัก ทุกผักไปขายก็ได้ หรือว่าอะไรนะ ขี่เข้าไร่เข้าสวนนั่นนะ ทุกของพืชผลนะ การเกษตรได้อยู่ ประตูปิดได้นะ ประตูปิดได้นะ อ้าว เอาละ นี่แหละสภาพรถมัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผม มุมมัน มันข้างหลังมันเป็นต้นไม้นะ เนี่ย <laughs> เป็นต้นไม้ มันก็เลยถ่ายกว้างไม่ได้ไง อ้าว อ้าว นี่แหละ อ้าว ฝั่งคนขับ คนขับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะ เนี่ย ตัวดึงเนี่ย เขาซื้อมาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน จะให้เขาเก็บอะไรยังไงก็บอกเขา จะให้แอร์เนี่ย แอร์นี่มันมีลมอยู่นะ เดี๋ยวเอาใหม่ อ่า กระจกมือหมุนนะมือหมุน handmade ใช้ได้นะนี่ อ่า ใช้ได้นะ เกียร์เขาบอกว่านี้ขับ ขับมาจากพักดีพักดีใช้ได้ทุกเกียร์นะท่านต้องต้องมาลองมาขี่ขี่เอา มามาลองขับมาลองขับอ่า พวงมาลัย power เอ้ยไม่ใช่ power พวงมาลัยธรรมดา นะ คุยกับเจ้าของเอาอาจจะให้ปรับตรงไหนอะไรยังไงในในราคาเท่าไหร่ก็เออลืมเดี๋ยว บอกราคาเลยก็ได้มั้งบอกราคาห้าหมื่นห้านะ ห้าหมื่นห้านะเดี๋ยวตาตาร์ทก่อนนะ เครื่องสตาร์ทติดนะ ท่านเห็นไหม สตาร์ทติดนะ สตาร์ทติดเปิดแอร์แอร์มีลมมั้ย ฟังเสียงลมไหม อ่าได้ยินอยู่นะท่าน แต่เติมน้ำยาแอร์เอา ถ้าไม่เติมก็ไม่เป็นไรถ้าขี่เขาไล่ก็สวนโน อ่าปิดก่อน เกียร์ เขาบอกว่าใช้ได้ทุกเกียร์นะไม่หลุดต้องลองมาขับมาขี่เอาในราคาห้าหมื่นห้านะต่อรองกันได้นะ ต่อรองได้ต่อรองได้ อืม มีเล่มมีทะเบียนมีเล่มทะเบียนนะมีเล่มทะเบียน อ่าย้ำอีกทีนะ มีเล่มทะเบียนนะข้างในก็ประมาณนี้แหละห้าหมื่นห้านะ สนใจก็โทรมาต่อรองกันได้ อ่า จะลดจะต่อกันเท่าไหร่แต่โทรมาบอกก่อน อ่าเดี๋ยวผมจะประสานกับเจ้าของรถให้นะ โทรมาบอกกันก่อนนี่ข้างหลังเอาเดี๋ยวเดี๋ยว นะนี่ข้างหลังนั่งนั่งได้อยู่นะ นี่นั่งได้อยู่ไม่มันก็ขาดนิดหน่อยอะนะเออแต่ยังเป็นเบาะหนังเดิมแล้วก็ไปดูดฝุ่นเอา นะเพราะว่าไม่ได้ดูดฝุ่นนะเขาเรียกว่าใช้ลวดแปรงลวดนะขูดขูดขูดออกมาก็จบแล้ว พวกความสะอาดนะถ้าคนทำเป็นนะ อ่าแต่ว่าขายตามสภาพอย่างนี้นะ อืม ไม่ยากเดี๋ยวนะ ถามมันนี้ก่อนแป๊บนึง รถมันมาอย่างนี้มัน ยังไม่ทันได้ความความสะอาดนะ นี่ห้าหมื่นห้าเอา นี่ ขี่เขาไล่เข้าสวน เมื่อกี้ เมื่อกี้อะไร อันนะเห็นปัดน้ำฝนไหมท่าน อ่าปิดจังใดเนาะบัดนะ ปิดบ่เป็น โอ้ปิดได้แล้ว ไปก็เรียกอะไรอ่ะ เปลี่ยนเอาปัดน้ำฝนก็ไปเปลี่ยนเอามันใช้ได้อยู่ น้ำมันเอาน้ำมันอัดลงไปโอเค อืม อย่าลืม ติดตาม ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมนะครับจากช่องชัช ชัยภูมิชัยภูมิกับคันนี้ห้าหมื่นห้าอืม มาท่านมาดูเอาเองนะ ห้าหมื่นห้าต่อ ต่อรองกันได้ นะเอาขี่ไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับ นี่รถมีเล่มทะเบียน หรือว่า นี่ จะโอนกันยังไงก็ว่ากันไปนะ เบอร์โทรก็ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปดนะช่องชัชชัยภูมิชัยภูมิ วันนี้มากับรถไมตี้อ่าปีสามสามถูกถูก อ่าตะขี่เข้าไร่เข้าสวนก็ได้นี่ อ่าต่อรองกันได้ครับ ไปแล้วไปแล้ว